Can't load civvies onto these trucks. It's no
รีวิวเซตเกมในฝันของชายไทยนะครับนำโดย QLED 8K ตัวท็อปนะฮะเคียงคู่กับ PlayStation ห้า XBOX Series X และการ์ดจอ RTX-3090 ตัวท็อปปล่อยภาพ 8K แท้ๆได้ครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ ผมได้ทีวี Samsung นะครับ เป็น QLED ความละเอียด 8K ตัวท็อปมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ ก็คือรุ่น Q950TS ซึ่งเจ้ารุ่นนี้ใช้เทคโนโลยี Quantum Dot ช่วย boost up สีสันให้มีความสดอิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ใช้หลอดไฟเกรดท็อปเลย Full Array LED เต็มแผงหลังจอ และมาพร้อมกับดีไซน์ที่ถือว่าสวยมากๆนะครับ นี่ฮะ หน้าจอเป็นแบบ Infinity เลยนะครับ ไร้ขอบปรื๊ดแบบนี้เลย จริงๆ แล้วเนี่ยผมเคยรีวิวรุ่นนี้นะครับไซส์ หกสิบห้า นิ้วไปแล้วในเวอร์ชั่นดูหนังดูซีรีส์แล้วก็ทดสอบภาพอย่างเข้มข้นนะครับ มาครั้งนี้เนี่ยผมเอาใจสายเกมเมอร์กันแบบจัดเต็มนะ เพราะว่าผมได้เครื่องอย่าง PlayStation ห้า XBOX Series X แล้วก็การ์ดจอ Gaming ตัวท็อปอย่าง RTX-3090 ที่ปล่อยภาพ 8K แท้ๆได้เอามารีวิว เดี๋ยวผมจะมีทดสอบนะครับ ต่อเข้ากับเจ้า Samsung QLED 8K นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมแชร์การปรับภาพออกมาให้ดีที่สุดนี่เป็นเคล็ดลับด้วยนะครับ ทุกท่านก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ครับ ก่อนอื่นผมขอเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า QLED 8K ตัวนี้เนี่ยมีฟีเจอร์สำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะให้มาอย่างครบถ้วนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ที่รองรับภาพ 4K หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ภาพ 8K หกสิบ เฮิร์ตซ์ แท้ๆ โอ้โห อันนี้อยู่ที่ช่องที่ สี่ นะครับ และอย่างที่สองนะครับ มันก็มีโหมดเกมนะครับที่ช่วยทำให้ทีวีเนี่ยสามารถตอบสนองต่อคำสั่งจอยได้อย่างว่องไว และสุดท้ายนะครับ มันยังมีเทคโนโลยี FreeSync อีกด้วยนี่ตามโลโก้ตรงนี้เลย ผมขอเริ่มทดสอบนะครับจากเครื่องเล่นเกม PlayStation ห้า ก่อนเลยนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องเล่นเกมที่เป็น rare item มากๆนะฮะตบตีแย่งชิงกันอย่างเมามันเลยนะ ผมใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้นะครับ นี่ต่อจาก Play ห้า นะครับ เข้าทีวี Samsung นะครับ ผ่านกล่อง One Connect โดยผมเสียบเข้าไปที่ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องที่ สี่ นะครับ มันจะรองรับเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ซึ่งรองรับภาพได้ 4K หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เลยนะฮะเดียวกันถ้าเป็นช่องอื่นเนี่ยมันจะรองรับภาพได้แค่ 4K หกสิบ เฮิร์ตซ์ เท่านั้นนะครับ แล้วแผ่นที่ผมจะใช้ทดสอบนี่ครับ ซื้อมาแล้วนะ Spiderman ภาคใหม่ล่าสุดเช่นกันครับ Miles Morales นี่สำหรับ Play ห้า โดยเฉพาะ เรามาลองแกะแล้วลองทดสอบกันดูนะ จริงๆที่ใช้แผ่นนี้ทดสอบเนี่ยเพราะว่าแสงสีมันถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นพวก HDR ต่างๆเนี่ยสวยเลย มาดูที่ทีวี Samsung เห็นไหม เด้งเปิดขึ้นมาเลยนะครับ Game Console detect เจอแบบอัตโนมัติเลย อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ โดยที่ว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไปปรับ Input ด้วยซ้ำนะทีวีเนี่ยมันคิดและทำให้เราเองเลย อ่านี่เห็นไหมมันบอกว่าให้กดปุ่ม พี เอส นะครับ ที่ controller อ่ะผมกดทีนึงปึ้ง นี่อ่ะผมกดเข้าไปในหน้าเมนูของ PlayStation ก่อนอื่นผมขอแนะนำนะครับว่าให้เช็คว่าตัวทีวีเนี่ยมันปรับเป็นโหมดเกมแล้วหรือยังนี่อ่ะ เลือกมาที่ setting แบบนี้ เห็นไหม Picture Mode เนี่ยมันเป็นตัวเทาๆแล้วนะ มันถูกล็อกเป็นโหมดเกมอัตโนมัติเลยเอออันนี้ถือว่าดีนะครับ จริงๆ มันมีวิธีการเช็คได้ละเอียดกว่านี้อีกนะครับ ให้ไปที่ General นี่เป็นรูปประแจแบบนี้นะครับ ไปที่ External Device Manager นะครับแปลว่าเฮ้ยอุปกรณ์ต่างๆที่มาเชื่อมต่อกับทีวีนี่แหละ เราจะตั้งค่าบางอย่างนี่อย่าง Game Mode Setting แบบนี้ผมกดเข้าไป ข้อแนะนำของผมนะครับ คือให้เปิดไว้ที่ auto แบบนี้นะครับ ประมาณว่าถ้าเราเสียบเครื่องเล่นเกมเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะเด้งโหมดภาพให้เป็นโหมดเกมอัตโนมัติเลยครับ นี่พวกเสียง surround ต่างๆ มันก็เปิดให้ด้วยนะ แบบนี้ อ่ะ เปลี่ยนจากรีโมททีวีเป็นจอยเกมแล้ว เราพร้อมเล่นแล้ว กดสตาร์ทเล่นเลยนะครับ Pause นี่แบบนี้เอาไว้นะครับ ไปที่ photo mode ด้วย แล้วมาดูรายละเอียดภาพกัน นี่ดูสังเกตนะครับ ชุดลายตะข่ายของ Spiderman นะครับ เห็นไหมสีเนี่ยถือว่ามีความสดอิ่มขึ้นมาเลยนะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอานิสงส์นะครับ มาจากเทคโนโลยี Quantum Dot ที่ช่วย boost up สีสัน ส่วน detail ผมถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าภาพเนี่ยเป็นแบบ สี่ เค HDR ตัวทีวีนี่มันเป็น 8K เห็นไหมครับ ก็จะมีการ upscale ขึ้นมาเนี่ย พวกลายตะข่ายต่างๆเนี่ย โอ้ถือว่ามีความคมชัดเลยนะ ที่เป็นหน้ากากของลูกตาของมันเนี่ย โอ้มีแสงเงาที่สะท้อนเพิ่มขึ้นมาด้วย อันนี้ภาพก็เป็น สี่ เค HDR แบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เดี๋ยวผมจะลองเล่นฉากแบบห้อยโหนโจรทะยานให้ดูมาดู motion ว่ามันเป็นยังไง นี่ครับฉากต่อสู้แล้วก็ห้อยโหนตามตึกต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ทั้งทั้งที่ฟีเจอร์แทรกเฟรมภาพเนี่ยมันถูก disable หรือปิดไป เพราะว่าเป็น game mode นั่นเองนะเพื่อว่าให้มันตอบสนองต่อคำสั่งจอยได้อย่างว่องไวที่สุด ตัวนี้ก็ต้องขอชมชิปประมวลผลนะฮะในการที่คำนวณออกมาได้ถือว่าดี ทีนี้มาดูที่เขา render มาเป็นใบหน้าของคนกันบ้างนะครับนี่อย่างเจ้า Miles Morales แบบนี้ ผมถือว่าทำได้ดีเลยนะ เพราะว่าเนี่ยอย่างพวกรูขุมขนบนแก้มบนใบหน้าต่างๆเนี่ยเห็นไหมผมเห็นมันเป็นหลุมนะฮะแล้วก็มีรายละเอียดนะพวกเส้นผิวต่างๆเนี่ยถือว่าชัดเจนเลยนะครับรวมถึงดวงตาเห็นไหมมันจะมีลักษณะเป็นเงาสะท้อนเป็นประกายแบบนี้ริมฝีปากต่างๆเนี่ย detail เก็บได้ทั้งหมดเลยทั้งเรื่องสีนะฮะเรื่องของรอยเหี่ยวย่นต่างๆ อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเราเล่นเกมที่มีคุณภาพสูงนะครับกับจอที่มีคุณภาพสูงมากๆเช่นกันเนี่ยมันถือว่าครบถ้วนนะทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางเลยอย่าง QLED 8K แบบเนี้ยทั้ง panel ทั้งชิปต่างๆเนี่ยคือถือว่าเป็นระดับท็อปทั้งหมด มีเคล็ดลับมาแนะนำสักเล็กน้อยในการปรับภาพนี่ผมกดเข้าไปที่ Setting แบบนี้นะครับ เข้าไปที่รูปฟันเฟือง ไปปรับโหมดภาพที่ Expert Setting นี่เราเข้าเซตแล้วนะ หลายท่านถามผมมานะครับเฮ้ยเราอยากจะเล่นเกมนะครับเอาแบบนานๆ แบบไม่ล้าสายตาทำยังไง ปรับภาพสอนหน่อยนี่ ให้เราไปที่ Color Tone นะ มันแปลตรงตัวเลยนะครับว่าโทนสีหรืออุณหภูมิสีนั่นเองนะครับโดยโหมดเกมที่เราเลือกตั้งแต่ต้นเนี่ยมันจะเซตค่ามาไว้ที่โหมด Standard แบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะถือว่าค่าเป็นกลางแหละ แต่อาจจะติดโทนเย็นหน่อยๆเนี่ยโทนเย็นก็อย่างพวก cool พวกเนี้ยผมลองกดเข้า cool ให้ดูนะมันก็จะติดน้ำเงินน้ำเงินหน่อยอ่า Standard ก็จะเพลาลงมาหน่อย แต่โหมดที่ผมแนะนำนะครับ highly recommend เลยคือโหมด warm หนึ่งแบบนี้ เห็นไหม ผมกดให้ดูอีกทีนะ Warm หนึ่งอ่าเห็นไหมมันจะติดโทนอบอุ่นลงมาในลักษณะนี้นะครับทำให้มันดูถนอมสายตาขึ้นภาพ soft ลงนะครับแสง blue light ต่างๆเนี่ยมันเพลาลงนะครับเล่นเกมนานๆแบบมาราธอนเนี่ยมันก็จะล้าสายตาลดลงนะครับหรือถ้าอยากจะได้แบบอุ่นมากๆเลยมันก็มี warm สองเหมือนกันแบบนี้อ่ะผมลองกดให้ดูปุ๊บอ่าบางท่านบอกมันอาจจะติดอุ่นไปสักนิดนึงนะครับผมเลยแนะนำว่า warm หนึ่งเนี่ยถือว่าสมดุลดีที่สุดแล้วผมเลือกแบบเนี้ยแล้วเล่นมาราธอนนะครับยาวๆสิบชั่วโมงนะครับเคลียร์ Spiderman ได้เลยแบบถนอมสายตาครับ ศักยภาพสูงสุดของ PlayStation ห้า คือสามารถปล่อยภาพความละเอียดได้ถึง สี่ เค นะครับที่ frame rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมภาพต่อวินาทีนะโอ้โหมีเฟรมเยอะขึ้นมากเลยจากของเดิมเนี่ยได้แค่ หกสิบ ครับซึ่ง QLED นะ 8K ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่ารองรับ บางท่านถามเอ๊ะจะทำยังไงนะให้ PlayStation ห้า นะปล่อย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ออกมาได้ จริงๆ เราต้องเข้าไปเซตในเมนูของเขาก่อนนะครับเนี่ยปรับเป็น Performance Mode แบบนี้นะฮะ แล้วเราก็สามารถมาเช็คที่ตัวทีวีของเราได้เนี่ยผมใช้รีโมทอีกอันนึงของ Samsung ที่เขาแถมมานะกดไปที่ปุ่ม Info แบบนี้ จะสังเกตได้ว่ามันขึ้นว่า สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ อ่ะไอตรงเนี้ยคือ สี่ เค นะครับ แล้วก็ slash หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เห็นไหม หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมภาพต่อวินาทีนั่นเอง แต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตัวเกมก็จะต้องรองรับนะครับนี่อย่างเกม Call of Duty Black Ops Cold War นะครับภาคใหม่ล่าสุดเนี่ยถือว่ารองรับนะครับ ส่วนภาคก่อนเนี่ยเต็มที่ก็ยังได้แค่ สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นอ่ะผมเลยขอใช้เกมนี้นะครับเป็นตัวอ้างอิงในการทดสอบ ทีนี้มีคำถามมาถามผมต่อนะครับว่าเอ๊ะเราจะเล่นแบบ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ดี หรือ สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์แบบ Original ดีอ่ะผมขอแชร์ประสบการณ์ให้ฟังตามนี้นะครับ เอาอย่างแรกก่อนนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยแน่นอนว่าจำนวนเฟรมภาพเนี่ยมันถูกเบิ้ลเพิ่มขึ้นมานะจาก หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยแน่นอนว่าพวก frame rate นะภาพเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยอย่างเกม เอฟ พี เอส แบบเนี้ยเราหันซ้ายหันขวาแบบกระชากไวๆนะครับหรือแม้กระทั่งการล็อกเป้าศัตรูเนี่ยมันจะมีความลื่นไหลแล้วก็มีความนิ่งมีความ smooth มากกว่า และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ อันนี้เป็นความลับเลยนะหลายท่านยังไม่รู้นะครับ การที่เราเล่นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันจะช่วยลดค่า input lag นะครับ จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสอง millisecond เนี่ยมันลดมาเหลือเพียงประมาณสัก หกถึงเจ็ด millisecond เท่านั้น เท่ากับว่าเวลาเราจับจอยเนี่ยเรากดยิงกดหันเนี่ยมันตอบสนองต่อคำสั่งจอยได้ไวขึ้นอีกเกือบครึ่งหนึ่งเลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าจุดประสงค์ของท่านคือการเล่นเพื่อผลลัพธ์แล้วก็ชัยชนะเนี่ยผมแนะนำแบบ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ แต่ในทางกลับกันถ้าท่านอยากจะเสพภาพสวย ย้ำนะครับ เสพภาพสวย ขอแนะนำให้เล่นแบบ สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ ก็พอนะครับ เพราะว่าฟีเจอร์ที่ช่วยอุ้มชูเรื่องภาพต่างๆเนี่ยอย่างพวก HDR High Dynamic Range ที่ช่วยขับพวกแสงสีต่างๆ ให้มีความเจิดจรัสนะครับ แล้วก็รวมถึงฟีเจอร์อย่าง Ray Tracing ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้แสงเงาเนี่ยมีการสะท้อนสมจริงมากยิ่งขึ้นเนี่ย พวกนี้มันสามารถถูกเปิดได้ แล้วก็ภาพต่างๆที่ได้เนี่ยก็จะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น เห็นไหมครับ มันได้อย่างแล้วก็เสียอย่างทั้งคู่ ฉะนั้นเราจะเลือกแบบไหนเนี่ยก็เอาความต้องการของเรานะเป็นตัวตั้งในเวลานั้นเลย อ่ะ ทีนี้ผมขอทดสอบนะครับ เครื่องเล่นเกมคอนโซลที่เป็นค่ายคู่แข่งของ PlayStation กันบ้างก็คือ XBOX Series X ตัวนี้นี่เองอ่ะเล่าให้ฟังว่า Xbox เนี่ยไม่ได้มีผู้นำเข้านะฮะอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ฉะนั้นเครื่องที่ผมได้มาเนี่ยก็เอาตรงๆนะ ซื้อเครื่องหิ้วนี่แหละ <laughs> นะ แต่มันมีความพิเศษที่ผมจำเป็นต้องซื้อมาทดสอบนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นเครื่องเล่นเกมที่ยอดฮิตเลย มันรองรับภาพแบบ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เหมือนกันนะครับ แต่ความพิเศษคือมันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า FreeSync ด้วย ซึ่ง PlayStation ไม่มีนะ แล้วทีวี Samsung เนี่ย QLED ทั้งรุ่น แปดK รวมถึง สี่ เค เนี่ยไล่ตั้งแต่ คิว เจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็รองรับเทคโนโลยี FreeSync ตัวนี้ครับ แล้ว FreeSync มันคืออะไรนะครับ มันก็คือเทคโนโลยีที่ทำให้การแสดงผลนะฮะจำนวน frame rate เนี่ยจากต้นทางนะครับที่ถูกส่งมาจากเครื่องเล่นเกมเนี่ยไปแสดงบนจอทีวีซึ่งเป็นปลายทางนะครับ มีความตรงกันนะครับ matching กันจับมือกันนะครับ ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะมีความลื่นไหลมากยิ่งขึ้น อาการภาพขาดหรือว่า screen tearing เนี่ยก็จะลดลงไปด้วยทำให้อรรถรสการเล่นเกมเนี่ยมันไม่ได้เสียไปนะภาพมีความ smooth นั่นเอง ทีนี้ผมขอทดสอบกับเกมอย่าง Gear ไฟว์ นะครับ ซึ่งเป็นเกมแนว third person นะ ไล่ยิงกันแบบเดิมนี่แหละ แต่ว่าภาพสวยเลยเป็น สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ด้วย อ่ะ เห็นไหม Game Mode is turned on ถูกเปิดอัตโนมัติอีกแล้วนะครับ กดเข้าไปเล่นดูซะหน่อย แล้ว Gear ไฟว์เนี่ยมันมีความพิเศษคือมันเป็นเกมที่รองรับ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ แล้วก็ผมอยากจะอธิบายนิดนึงตรงนี้ ผมกดเมนูขึ้นมา จะสังเกตได้ว่ามันเขียนว่า สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ พร้อมคำว่า FreeSync วี อาร์ อาร์ เห็นไหม FreeSync เรารู้แล้ว ส่วน วี อาร์ อาร์ เนี่ยก็จะเป็นศัพท์กลางนะ ย่อมาจาก Variable Refresh Rate ก็คือความหมายเดียวกันนี่แหละนะครับ เราจะดูได้ว่าเนี่ยไอตัว Hertz นะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า Hertz หนึ่งร้อยสิบแปด Hertz เนี่ยมันจะมีการดีดขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา ไม่นิ่งนะครับ บางทีก็ตกไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บ้าง บางทีตกไปต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบ ก็มีนะครับ บางทีดีดมาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ก็มีนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับกราฟิกนะของฉากนั้นๆด้วยว่ามันมีการประมวลผลหนักแค่ไหน มีความแกว่งมากแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเรามี FreeSync วี อาร์ อาร์ แบบนี้นะครับ มันก็จะทำการ matching frame rate ต้นทางและปลายทางเนี่ยให้มันจับมือนะ แสดงผลออกมาพร้อมกันอย่างถูกต้องนะครับ ไม่มีขาดนะ ภาพก็จะ smooth การเล่นเกมของเราเนี่ยก็ไม่เสียอรรถรสครับ อ่ะไลฟ์สุดท้ายนะครับ ผมขอทดสอบการเล่นเกมแบบ 8K แท้ๆ ครั้งแรกในไทยกันดีกว่า โอ้กล้าพูดว่าในไทยนะ เพราะว่าเรามีทีวี 8K เนี่ยคนแรกๆในไทยเหมือนกันอ่ะคือจริงผมก็ทำผ่าน พี ซี เนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้การ์ดจอนะครับ จะเรียกว่าเป็นรุ่นท็อปตัวใหม่ล่าสุดเลย ที่ว่าควานหากันอย่าง GEFORCE RTX สามสิบเก้าสิบ นะครับ ก็ซื้อมาราคาประมาณสัก ห้าหกหมื่นกว่าบาทนะฮะตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการปั่นราคาขึ้นไปนะ สูงขึ้นเกือบสองเท่าเลยนะ เพราะว่าหลายท่านซื้อไปขุดบิตคอยน์กันหมด <laughs> เหล่าเกมเมอร์เนี่ยช้ำใจกันอย่างมากนะครับ อันนี้ผมก็ประกอบเข้ากับคอมของทีมงานต่อเข้ากับทีวี Samsung นะเดี๋ยวผมขอปรับ resolution หน้าจอกันก่อนนะครับ นี่ไปที่ display setting แบบนี้นะฮะเราปรับเป็น เจ็ดหกแปดศูนย์ คูณ สี่สามสองศูนย์ พิกเซลนะครับ แล้วก็เช็คง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ กด info ให้ดูเห็นไหม เจ็ดหกแปดศูนย์ คูณ สี่สามสองศูนย์ นะครับ ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ เข้า Star Wars Battlefront ให้ดูนะครับ มาแล้วครับ เมาส์พร้อม คีย์บอร์ดก็พร้อมนะครับ มาแล้วเพลง intro เออ นี่ Battlefront สอง นะครับ อ่ะ เลือกตัวละคร นี่เราเอาดาร์ธมอลเลยนะครับ ตัวร้ายของภาคแรก ดาบแดงด้วยแบบนี้ เวลาเราปรับ resolution เนี่ยไม่ใช่แค่ปรับที่คอมพิวเตอร์ พี ซี อย่างเดียวนะครับ เราต้องปรับที่ตัวเกมด้วยนะ นี่เราไปที่ Option นะครับ เราไปที่ Video Setting เราก็ปรับเป็น เจ็ดหกแปดศูนย์ คูณ สี่สามสองศูนย์ นะครับ เนี่ยหรือว่า 8K นี่แหละที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็กด back แบบนี้ อ่ากด yes แบบนี้นะครับ อ่ะเราลุยเลย ฟู้นี่อ่ะศัตรูเราอยู่ไหนใครยิงเรา นี่ครับ เข้าไปซัดมันนั่น นี่นี่นี่ดาบนี่ lightsaber สีแดงแบบนี้ นี่ 8K ครับผม โอ้ภาพ detail จริงๆเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะลำแสงนะฮะของดาบ lightsaber เนี่ยพวก HDR ต่างๆเนี่ยผมถือว่าขับออกมาได้ดีเลย แต่จริงๆเนี่ยคือถ้าท่านไหนอยากจะได้แบบลื่นกว่านี้เนี่ยเราก็สามารถไปปรับเป็น resolution แบบ สี่ เค ก็พอนะครับจะให้ frame rate มันวิ่งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมภาพต่อวินาทีได้แบบเนี้ยก็จะได้ความลื่นไหลนะเข้ามาสู้แทน อันนี้ก็อยู่ที่เราชอบเหมือนกันว่าเราอยากจะได้ชัดๆ 8K หรือจะเอาลื่นๆก็ลงมา สี่ เค เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ สรุปนะครับ ถ้าให้ผมนิยามสั้นๆนะครับของ QLED 8K Q เก้าห้าศูนย์ ที เอส ตัวนี้ ผมก็จะบอกว่ามันเป็น next generation ที วี นะครับ ที่รองรับทุก next generation Game Console แล้วก็ พี ซี ทั้งหมดเลยเห็นไหมทั้ง Play ห้า XBOX Series X แล้วก็การ์ดจออย่าง RTX สามสิบเก้าสิบ ครับ ก็ถือว่าเป็นการรีวิวนะ เอามายั่วๆน้ำลายกันนะ เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยดับราคาก็ค่อนข้างสูงนะ ตัวไหนไม่สูงก็ของก็หายากนะ แล้วก็ราคาค่าตัวเนี่ยก็สามารถดูได้ตามนี้ครับ สำหรับการ setup ค่าภาพต่างๆนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพวก QLED สี่ เค รุ่นรองลงมาได้ด้วยนะ อย่าง คิว เจ็ดสิบ คิว แปดสิบ แล้วก็ คิว เก้าสิบห้า ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กับ QLED 8K เพียงอย่างเดียวนะ เพื่อให้ภาพออกมานะเมื่อเวลาเล่นเกมเนี่ยดีที่สุดครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการรีวิวเซตเกมในฝันของใครหลายคนนะครับถ้าท่านไหนชอบคลิปเป็นยังไงผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe Channel แอล ซี ดี ที วี Thailand ของเราด้วยครับ สวัสดีครับ